งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส เก้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก
โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลระแงง อำเภอศีขรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ หนึ่งงาน สามสิบหก ตารางวา จำนวนข้าราชการครูและบุคลากร รวมทั้งสิ้น แปดสิบสอง คน จำนวนห้องเรียน จำนวน สามสิบแปด ห้อง โดยมีนายหลักเขตมุ่งสันติ เป็นผู้บริหารและดูแลขับเคลื่อนองค์กร โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ในการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน ใช้หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยแบ่งเป็นสองระดับ ดังนี้ หนึ่ง ระดับปฐมวัย ประกอบด้วยหลักสูตรห้องเรียนทั่วไป จัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา และห้องเรียนพิเศษ จัดการเรียนภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ English for Integrated Study อี ไอ เอส ควบคู่กับการเตรียมความพร้อมในทักษะพื้นฐานการใช้ภาษาอังกฤษ ทั้งทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน ได้อย่างถูกต้องและสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสมกับวัย สอง ระดับประถมศึกษา ประกอบด้วยหลักสูตรห้องเรียนทั่วไป โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา ห้องเรียนพิเศษ จัดการเรียนตามโครงการจัดการเรียนภาษาอังกฤษแบบบูรณาการ English for Integrated Study อี ไอ เอส ที่เน้นการสื่อสารผ่านสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ซึ่งสอนเป็นภาษาอังกฤษโดยชาวต่างประเทศ โรงเรียนมีทิศทางการจัดการศึกษาด้วยรูปแบบการบริหารโรงเรียนแบบโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ Small School in the Big School เอส เซเว่น ไอ บี เอ ซี รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ เอส ซี คิว เอ สถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการ คุณภาพมาตรฐาน เพื่อการประเมินคุณภาพระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ ไอ คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้รับรางวัลโรงเรียนมาตรฐานสากล ระดับ โอ เบค คิว เอ ประกาศณวันที่ สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในปีเดียวกันนี้ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น จากสถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำประเทศไทย ในการส่งนักเรียน เด็กหญิงปุญญิสาบุญเจริญ เข้าร่วมการแข่งขันประกวดพูดสุนทรพจน์ และความรู้ภาษาจีน รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ ในโครงการสะพานสู่ภาษาจีนครั้งที่สามโรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ จัดการศึกษาตามมาตรฐาน และมีคุณภาพในสี่ด้านดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง คุณภาพเด็ก หนึ่งจุดหนึ่ง พัฒนาการด้านร่างกาย โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ตระหนักถึงความสำคัญของพัฒนาการด้านร่างกายที่เหมาะสมตามวัยของเด็ก จึงได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้มีการเคลื่อนไหวและการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ตามกิจกรรมหลักประจำวัน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมออกกำลังกายยามเช้า กิจกรรมกีฬาสีภายใน โดยภาพรวมเด็กมีสุขภาพแข็งแรง เพราะได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สะอาดปลอดภัย ได้ดื่มนม และรับประทานอาหารกลางวัน ตามหลักโภชนาการที่ดี และพักผ่อนอย่างเพียงพอตามวัย หนึ่งจุดสอง พัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ส่งเสริมพัฒนาการด้านอารมณ์จิตใจ ให้เด็กร่าเริงแจ่มใส ชื่นชมและแสดงออกทางศิลปะดนตรี เด็กมีพฤติกรรมแสดงออกซึ่งความรักธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม มีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่น กล้าแสดงออกและแสดงออกทางอารมณ์ได้เหมาะสมกับวัยและสถานการณ์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม หนูน้อยฝึกสมาธิ คิดดีมีความสุข เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม วินัยในตนเองให้กับเด็ก หนึ่งจุดสาม พัฒนาการด้านสังคม โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ส่งเสริมพัฒนาการด้านสังคม ให้เด็กสามารถช่วยเหลือตนเองได้อย่างเหมาะสมกับวัย มีวินัยในตนเอง และรับผิดชอบตนเอง ในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันได้เป็นอย่างดี เด็กรับรู้และสร้างปฏิสัมพันธ์กับบุคคลและสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้ มีความเข้าใจและยอมรับความเหมือน และความแตกต่างระหว่างบุคคลได้ดี มีความสามารถรู้จักระวังภัยจากคนแปลกหน้า โดยได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ บูรณาการกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมค่ายคุณธรรม และสามารถแสดงออกอย่างชัดเจน ในด้านการมีสัมมาคารวะต่อครู พ่อแม่ ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น มีความรักในวัฒนธรรมและความเป็นไทย อยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข รู้จักเป็นผู้นำผู้ตามที่ดี และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน หนึ่งจุดสี่ พัฒนาการด้านสติปัญญา โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ส่งเสริมพัฒนาการด้านสติปัญญา โดยจัดประสบการณ์เรียนรู้ในชั้นเรียน ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาจีน สนทนาโต้ตอบและเล่าเรื่องให้ผู้อื่นเข้าใจได้ เด็กอ่านเขียนภาพและสัญลักษณ์ได้ดี มีทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ผ่านการเรียนจัดประสบการณ์การเรียนรู้จากโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เด็กสามารถคิดแก้ปัญหาตัดสินและคิดรวบยอดได้ สามารถสังเกต จำแนก เปรียบเทียบและมีจินตนาการ มีความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเหมาะสมกับวัย เด็กมีความกระตือรือร้น ที่จะหาคำตอบและแสวงหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆได้อย่างเหมาะสม
ด้านที่ สอง การบริหารหลักสูตรและงานวิชาการ สองจุดหนึ่ง การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยของสถานศึกษา อย่างเป็นระบบ โดยมีการวิเคราะห์ความต้องการ ความจำเป็นของสถานศึกษาร่วมกับชุมชนท้องถิ่น ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย และนำผลการวิเคราะห์ที่ได้มาพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้มีความยืดหยุ่นสอดคล้องกับเป้าหมายวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้บริหารและคณะครูนำหลักสูตรสถานศึกษาระดับปฐมวัย ไปออกแบบการจัดประสบการณ์อย่างเป็นขั้นตอนตามที่กำหนดไว้บรรลุผลตามจุดมุ่งหมาย และร่วมจัดทำแผนการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินการใช้หลักสูตรสถานศึกษา อย่างเป็นระบบต่อเนื่องทุกๆปี มีการประชุมเชิงปฏิบัติการ พี แอล ซี เพื่อสรุปผลการนิเทศ กำกับติดตามการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของครู และนำมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง พร้อมใช้กระบวนการวิจัย เพื่อพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทุกปี สามารถเป็นแบบอย่างให้กับสถานศึกษาอื่นได้เป็นอย่างดี สองจุดสอง การจัดกิจกรรมเสริมหลักสูตร โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรให้กับเด็กทุกคน เริ่มจากการเยี่ยมบ้าน สัมภาษณ์ความคิดเห็นของผู้ปกครอง และนำผลมาวิเคราะห์ข้อมูลเด็กเป็นรายบุคคล เพื่อให้ได้ข้อมูลมาจัดทำโครงการ และกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เหมาะสมกับจุดเน้นของสถานศึกษา สอดคล้องกับความพร้อม ความสนใจและวัยของเด็ก โรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย อาทิ กิจกรรมค่ายวิชาการ กิจกรรมค่ายคุณธรรม กิจกรรมฝึกสมาธิประกอบเสียงเพลง กิจกรรมการทดลองวิทยาศาสตร์ โดยทุกโครงการและกิจกรรมเสริมหลักสูตร ได้กำหนดจุดประสงค์ กรอบแนวคิด และแนวทางการจัดกิจกรรมที่ชัดเจน สอดคล้องกับมาตรฐานหลักสูตร ส่งเสริมพัฒนาการของเด็กทุกคน ซึ่งกิจกรรมมีความหลากหลาย ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีทั้งกิจกรรมรายบุคคลและกิจกรรมกลุ่ม สองจุดสาม การพัฒนาสื่อและสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ได้ดำเนินการวิเคราะห์ความคิดเห็น และข้อเสนอแนะของครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ และสิ่งแวดล้อมเพื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับวัย เพื่อนำมาเป็นข้อมูลประกอบการวางแผนออกแบบ การดำเนินการจัดหาและผลิตสื่อที่มีคุณภาพ สอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของหลักสูตรอย่างครบถ้วน เอื้อต่อการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ การตอบสนองความต้องการและความสนใจของเด็ก ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน สื่อและแหล่งเรียนรู้เพียงพอกับจำนวนเด็ก โดยผู้บริหารส่งเสริมสนับสนุนให้ครูใช้สื่อแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อม ทั้งที่มีในโรงเรียน ท้องถิ่นและชุมชนอย่างเหมาะสมกับเด็กทุกคน ผ่านกิจกรรมท่องโลกด้วยอินเทอร์เน็ต กิจกรรมทัศนศึกษา โรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่สื่อแหล่งเรียนรู้และสิ่งแวดล้อม สอ สองจุดสี่ การจัดระบบการประเมินพัฒนาการเด็ก โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิได้ดำเนินการพัฒนาแนวทาง และกระบวนการประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อให้ได้ข้อมูลสารสนเทศที่ถูกต้อง ครบถ้วน สมบูรณ์ มีระเบียบการประเมินพัฒนาการเด็กที่เกิดจากการมีส่วนร่วมของครู ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีการพัฒนากระบวนการผลิตและสร้างเครื่องมือวัด และประเมินผลที่มีคุณภาพหลากหลายรูปแบบ มีการเก็บรวบรวมข้อมูลเด็กอย่างเป็นระบบ สามารถนำมาใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมจัดทำเอกสารประกอบการประเมินพัฒนาการเด็ก สรุปรายงานเสนอผู้บริหารเมื่อสิ้นสุดภาคเรียน ด้านที่ สาม การบริหารและการจัดการศึกษา สามจุดหนึ่ง ภาวะผู้นำของผู้บริหาร ผู้บริหารสถานศึกษา มีวิสัยทัศน์เชิงกลยุทธ์ ยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม มีคุณธรรมจริยธรรม และอุทิศตนในการปฏิบัติงาน วางแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่พัฒนาคุณภาพนักเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย มีความเป็นประชาธิปไตย สามารถบริหารและจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผลงานโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ สร้างขวัญและกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความพึงพอใจจากการบริหารงานของผู้บริหารสถานศึกษา สามจุดสอง การพัฒนาองค์กร โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ มีระบบและการจัดทำแผน เพื่อใช้พัฒนาองค์กรให้เกิดประสิทธิผล สู่ความเป็นเลิศ โดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม พัฒนาระบบแนะแนว และระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงามที่ชัดเจนเป็นรูปธรรม มีจัดสภาพแวดล้อมสวยงาม อาคารสถานที่ทุกแห่งมีความสะอาดปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มั่นคง แข็งแรง อุปกรณ์และสิ่งอำนวยความสะดวก มีความเพียงพอ มีการสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างนักเรียนกับนักเรียน นักเรียนกับครู ครูกับผู้ปกครอง รวมทั้งรับฟังความคิดเห็น และสนับสนุนการมีส่วนร่วมของผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย สามจุดสาม การใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ ดำเนินการจัดหาและพัฒนาสื่อเทคโนโลยีการสื่อสาร เพื่อใช้ในการเรียนการสอน การบริหารและการจัดการ กำหนดแนวทางการใช้ ตลอดจนกำกับติดตาม ประเมินผล และนำผลที่ได้มาปรับปรุงพัฒนา ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงาน สา สามจุดสี่ การพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ จัดระบบการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ โดยยึดหลักการมีส่วนร่วม ขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน สู่การปฏิบัติอย่างเข้มแข็ง สามจุดห้า การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ โรงเรียนอนุบาลศีขรภูมิ มีการจัดระบบข้อมูลและสารสนเทศพื้นฐานของสถานศึกษา ครอบคลุมครบถ้วน ถูกต้องสมบูรณ์ ระบบการใช้งานมีประสิทธิภาพ การให้บริการ มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบและทันสมัย พัฒนาต่อเนื่องเป็นปัจจุบัน มีการนำไปใช้ในการบริหาร และจัดการงานของสถานศึกษา รวมทั้งพัฒนาการจัดการเรียนการสอน เพื่อเผยแพร่ข้อมูล ข่าวสาร และกิจกรรมในสถานศึกษา สู่ภายนอกต่อไป
ด้านที่สี่ การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ
欢迎光临，大家来，我们的学校。大家好，我叫เด็กหญิงกุลจิราพนารินทร์今年我五岁了。我学习在อนุบาล四ขาลาเผอเสเซียว我的校长叫นายหลักเขตมุ่งสันติ
สี่จุดหนึ่ง การจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ ด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ตามที่ออกแบบไว้อย่างเหมาะสมกับวัย ตอบสนองความต้องการ ความสนใจ และความแตกต่างของเด็กแต่ละคน สี่จุดสอง การจัดประสบการณ์และการจัดการชั้นเรียน หนึ่ง กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ สอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาม กิจกรรมสร้างสรรค์ สี่ กิจกรรมเสรี ห้า กิจกรรมกลางแจ้ง และ หก กิจกรรมเกมการศึกษา ครูผู้สอนได้จัดทำเครื่องมือในการประเมินพัฒนาการที่หลากหลาย ยกตัวอย่างเช่น การใช้อุปกรณ์เสริมพัฒนาการ การร้อยลูกปัด การวาดภาพระบายสี และการตัดปะกระดาษ สี่จุดสี่ การนำผลประเมินพัฒนาการไปใช้ ครูนำผลการประเมินพัฒนาการของเด็ก ไปใช้ในการวางแผนจัดกิจกรรม เพื่อคุณภาพเด็กที่ครบทุกด้าน มีการปรับปรุงวิธีการเรียนรู้ จากผลการประเมินพัฒนาการได้อย่างเหมาะสมกับศักยภาพ